สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เอดก็มีแนวทางมาใหม่ล่าสุดนะคะ จากเซียนปราบเจ้ามือนะคะเพราะว่า เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะแอดก็เคย ทำสูตรของเซียนปราบเจ้ามือนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าพักหลังๆไม่ได้ตามนะคะ ก็หลังจากไม่ได้ตามนะคะเซียนก็ทักไลน์มาบอกใหม่นะคะบอกว่าเข้ามาแล้วหกงวดติดนะคะ เซียนบอกว่าเห็นว่าตัวเลขเดินดีนะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะคะในช่องละออง channel นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเซียนก็โชคดีถูกบนถูกล่างนะคะท่านผู้ชมเดินดีมากนะคะ งวดนี้เซียนก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับ เจ้าของสูตรนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมวันนี้จะเป็น เลขปลดหนี้และก็เลขสั่งล็อกจากเซียนปราบเจ้ามือนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเซียนพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับโลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้จ้าสวัสดีค่ะแอดละอองเองนะคะ
ครับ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 จะออกคลิปกับ คุณละอองเหรอพูดดีพูดเพราะ
ค่ะก็เห็นเซียนทักไลน์มาบอกแอดว่ามีตัวเลขมาแบ่งปันใช่ไหมคะ
ครับเข้ามาสี่ห้างวดหกงวดแล้วครับ
โอ
ติดต่อตล้อดเลย
เสียดายมากเลยเนาะเพราะว่าแต่ก่อนแอดก็ทำคลิปของเซียนอยู่เนาะ
ครับครับ มันเป็นที่
ก็
มันติดต่อกันสี่ห้างวดเลยผมก็เลยอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ให้โชคดีไปด้วยกันครับ
โอ้ยค่ะค่ะพี่โอ้แอดก็อยากจะโชคดีนั่นแหละจ้ะ
ที่ผ่านมาผมก็ถูกทั้งล่างทั้งบนเลยแหละศูนย์เจ็ดกับเก้าสอง
โอ้ดีใจด้วยค่ะเซียนอ๋อ
ปันกับกลุ่มของ
ค่ะเป็นเลขสูตรใช่ไหมคะ
คุณละออง มีทั้งเลขสูตรและก็เลขสั่งล็อกมันผสมผสานกันเลยสั่งล็อกก็มีแค่สองตัว
อ๋อเลข ค่ะค่ะโอ้ยดีเลยเนาะ วันนี้ก็ถือว่ามีบุญจริงๆเนาะที่ได้มา
ครับ ครับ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 
ค่ะที่ได้มาลงช่องละอองอีกรอบค่ะเพราะว่าเห็นว่าเดินดีค่ะ
ครับเข้าละสี่ห้างวดละเข้ามาแต่ศูนย์เก้า
อ๋อค่ะค่ะพี่
ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่แหละ
อ๋อค่ะ แต่ก่อนแอดก็นำเสนออยู่เนาะเพราะเป็นเซียนปราบเจ้ามือใช่ไหมคะ
ติดต่อทุกงวด ครับครับครับไหนเจ้าเดียวเราเคย ออกกับคุณละอองอยู่แต่ไป
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็อยากจะแบ่งปันให้คุณละอองมีเพื่อนเยอะๆ เอฟ ซี เยอะๆเนี่ยแหละคนติดตามเยอะเนี่ย
ค่ะแอด ค่ะแอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่นึกถึงช่องละออง channel นะคะ <laughs> ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะงวดนี้ก็ขอตามต่อเนาะเซียนเนาะ
ครับครับครับเข้าเข้าแน่นอนครับเข้ามาแน่แน่นอน
ค่ะค่ะสาธุงวดงวด
เป็นไรครับผมอยากจะแบ่งปันผมจะแชทไปเอง
อ๋อค่ะเพราะว่าว่าเอยเมื่อวานอยู่ๆคุณพี่ก็แชทไลน์มาบอกเนาะทักไลน์มาบอกเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
นั่นแหละเพราะเพราะมันเข้าทุกงวดอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เข้าทุกงวด แบ่งปัน อยากจะแบ่งปันกับ กลุ่มของคุณละอองนี่แหละเพื่อจะมีคนติดตามเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะพี่ ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
สำหรับวิ่งนะครับวิ่งวันนี้แปดตัวเดียวครับ
วิ่งบนล่างใช่ไหมคะ
มันบนบนเนี่ยแปดเลยครับผมมั่นใจแปดให้บนเลยแปดนะ
วิ อ๋อวิ่งบนแปดเนาะ
ครับครับเอาตัวเดียวเลยครับ
วิ่งบนแปดตัวเดียวเนาะ
อันนี้เลขสูตรหรอกเดี๋ยวเลขเลขเลขปีที่หน้าผมจะบอกที่หลังหรอก เลขสูตรครับเลขสูตรสำหรับบนครับหนึ่งแปดครับ
ค่ะ
บนหนึ่งแปดครับ
บนหนึ่งแปดอ๋อค่ะ
บนเลย ครับบนหนึ่งแปด แล้วก็สามแปดครับ
หนึ่งแปดสามแปดอ๋อ ค่ะ
แล้วก็หกแปดครับหกแปด
หกแปด
แค่นั้นแหละครับแค่นั้นแหละ
อ๋อบนให้สามชุดนะคะ
ครับครับครับมาเยอะเหรอครับ
โอ้ดีเลยค่ะเพราะว่าตัวเลขน้อยชุดค่ะ
ให้กลับด้วยนะครับ <laughs> ถ้าไม่กลับเลยก็จะเสียใจอีก
ไปกลับเนาะ อ๋อ บนอย่างเดียวเนาะพี่เนาะเนาะ
ไม่พ้นแต่แต่แต่ไม่ล่างอยู่นะครับล่างมีอยู่
อ๋อค่ะล่างก็มีต่างหากเนาะ
เดี๋ยวสามตัวครับสามตัว
ค่ะสามตัวค่ะ
สามตัวมีสามหกแปดครับ
สามตัวมี
สามหกแปด
สาม หกแปดค่ะ
สามสามแปดครับ
สามสามแปดค่ะ
เก้าหนึ่งแปดครับ
เก้าหนึ่งแปดค่ะ
ครับครับต่อมาก็ล่างครับล่างล่าง
ค่ะล่างค่ะวิ่งล่างนะคะ
ล่างเนี่ยศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเลขสั่งล็อกนะครับเนี่ยเลขสั่งล็อกเลยเข้าทุกงวดเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อ ล่าง ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเลขสั่งล็อก ทางกองสลากเลย
อ๋อล่างคือเลขเลขสั่งล็อกใช่ไหมคะ
ครับสองตัวนี่แหละมาทุกงวดเลยแหละสั่งล็อกอะไม่พลาดหรอก
อ๋อ ค่ะล่าง
ศูนย์ห้ากับเจ็ดเก้าเลขสั่งล็อก
ศูนย์ห้ากับเจ็ดห้าใช่ไหมคะ
ศูนย์ห้ากับเจ็ดเก้าครับ
โอ้ ล่างศูนย์ห้ากับเจ็ดเก้า
ศูนย์ห้าเจ็ดเก้า นี่เลขสั่งสั่งล็อกพิเศษครับเป็นพิเศษเลย
อ๋อแล้วเลขวิ่งคะตัวไหนคะเลขวิ่งอ่ะ
เลขวิ่ง เลขวิ่งก็ไม่มีวิ่งครับเพราะมันเป็นเลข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 ที่มาเลขวงในอย่างนี้ไม่มีวิ่งเลขสั่งล็อกเขา
อ๋อ
ส่งมาให้เลย
วิ่งล่างไม่มีเนาะ
ครับไม่มีแล้วก็ตัว ตัวรองอีกศูนย์แปดครับตัวรอง
ตัวรองคือศูนย์แปดเนาะ
แค่นั้นแหละครับสามตัวล่าง
โอ้อันนี้คืออันนี้คือเลขสั่งล็อกเนาะเดี๋ยวอาจจะเขียนก่อน
ครับเลขสั่งล็อกเลขสั่งล็อกไหนนี่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้า
ค่ะเลขสั่งล็อก
ครับไม่ใช่เลขสูตรเลขสูตรของผมก็สิบหนึ่งแปดสามแปดหกแปด
ค่ะ
มันมีเลขสั่งล็อกเอามา อยู่เขาด้วยนะ
ค่ะค่ะ อ๋อเข้ามา ที่ว่าหกห้าหกงวดแล้วใช่ไหมคะเลขสั่งล็อก
ครับเลขสั่งล็อกละเขาบอกเก้าสองกับเก้าสองเขาบอกศูนย์ เจ็ดกับศูนย์เจ็ดนี่แหละ
โอ้ดีเลยเนาะพี่เนาะ เลขสั่งล็อกกับเลขสูตรก็จะ เดินดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับครับผสม ครับผสมประสานกันเลยเลขสูตรผมก็มีหนึ่งแปดสามแปดหกแปดศูนย์แปดเนี่ยละ
อ๋อผสมผสานกันเนาะ ค่ะ เลขสั่งล็อกมีศูนย์ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ตัวกันคือศูนย์แปดนะคะ
ถ้าจะเอา ครับครับศูนย์แปดกับเลขอันนี้เลขสูตรผมหรอกไงทางล็อกโดยตรงก่อนศูนย์ห้าเจ็ดเก้าศูนย์แปดเลข สูตรผมศูนย์แปด
อ๋อแอดก็มาจดรวมกันเลย
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นตัวรองเฉยๆหรอกศูนย์แปดเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ค่ะเราก็เดี๋ยวขีดสี่เหลี่ยมสีแดงไว้เลยเลขสั่งล็อกมีสองชุดนะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์กับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ
ครับศูนย์ ครับศูนย์ห้าไม่ต้องกลับก็ได้มั่นใจเลย้
โอ มั่นใจ
ศูนย์ห้า
โอ้ยแอดก็จะตามด้วยค่ะถ้าเดินดีค่ะก็อยากจะโชคดีเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เข้ามาทุกงวดเลยแหละแต่ศูนย์เก้ามามาตลอดเลยเข้ามาตลอดเลย
อืม อืม ค่ะค่ะ แล้วไอ้เลขสูตรคือเน้นตัวไหนคะเลขสูตรคะ
เลขสูตรเนี่ยเน้น หนึ่งแปดกับหกแปดนะครับ
หนึ่งแปดกับหกแปดเนาะ
บนบนอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องล่างเลยผมมั่นใจ
ค่ะบนอย่างเดียวเนาะ
ครับ
อืม ค่ะค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสาธุขอให้เข้าปังๆเนาะจะได้ดังกับเขาบ้างค่ะพี่
ครับครับ
ค่ะเพราะ
แล้วขอฝากเบอร์โทรด้วยครับเบอร์โทรทางไลน์บางทีใกล้ๆหวยออกให้โทรมาถามผมอีกก็ได้
ค่ะค่ะบอกมาเลยค่ะ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
แปดห้าหกสี่
แปด ห้าหกสี่นะคะ
ครับใกล้ๆวันหวยออกใครอยากจะ สนใจก็ทักมาอีกครับอีกสองสามวันใกล้หวยออกอ่ะ
อ๋อ ค่ะจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมคะเผื่อว่าจะมีตัวเลข
ครับมีมีครับ
เปลี่ยนแปลงเนาะ
มีครับ มีครับ
อ๋อค่ะ
เชื่อเชื่อผมแน่นอน
ค่ะค่ะ
แน่นอนมีครับมีแน่นอนแหละ
โอ้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็มา
คง
มาปล่อยให้
วันสอง
เอฟ ซีอีกรอบเนาะ
ย้ำ ครับมาย้ำอีก
ค่ะค่ะมาย้ำตัวเลขค่ะอ๋อค่ะ
ย้ำเกี่ยวกับมั่นใจ เกี่ยวกับมั่นใจอีก
ค่ะวันนี้ก็ให้เซียนอวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะ
ครับครับของวดนี้ขอให้โชคดีปังๆเฮงๆทุกคนนะครับขอให้รวยๆนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าแบ่งปันเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ครับปลดหนี้เป็นสินเพื่อจะถูกหวยรวยกันนะครับ
โอ้ยสาธุสาธุค่ะค่ะ ค่ะแอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะจะได้ปลดหนี้กัน
ครับ
ทั่วทุกคนนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณเซียนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ